ในลำดับต่อไป กระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธาน ศาลากลางบ้าน เกื้อสกุล อุปนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนา แห่งประเทศไทย ประธานในพิธี ท่านพลเอกดร.ธงชัย เกื้อสกุล ได้ถวาย เครื่องไทยธรรมแด่ องค์ประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิตคือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระธรรมวชิรมุนีนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ไม่บังกล้องนะ ครับเมื่อ ท่านประธานได้ ถวายกราบ พระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธี คือพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรมุนี เรียบร้อยแล้วก็กลับมานั่งในที่เดิม ในลำดับต่อไปนะครับ ผมขอ ในนามท่านที่จะ ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพุทธมนต์บนอาสน์ ทั้ง9รูป ดังนี้นะครับรูปที่1ขอกราบเรียนเชิญพลอากาศเอกธวัชชัยสมแก้ว รูปที่2ขอเรียนเชิญ พลเอก สุนัยสัมปทวินวณิช รูปที่3ขอกราบเรียนเชิญ พลเอกทรงบุญ วุฒิพงศ์ รูปที่4ขอเรียนเชิญพลโทธวัชชัยชินเจริญ รูปที่5ขอเรียนเชิญ พลตรีสุรศักดิ์สุขะรูปที่6ขอเรียนเชิญ พลเรือตรีอิสระยิ้มพานิชรูปที่7ขอเรียนเชิญคุณประยง ชื่นเย็นศิลปินแห่งชาติรูปที่8ขอเรียนเชิญคุณประสิทธิ์บุตรศรีและรูปที่9ขอเรียนเชิญอาจารย์ประพฤติ ฉัตรประภาชัยขอกราบเรียนเชิญทั้ง9ท่านครับ ท่านอยู่ด้านล่างขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญขึ้นบนนะครับ ครับแล้วเมื่อนั่งรอให้พร้อมเพื่อช่างภาพจะได้ถ่ายภาพให้สวยงาม ครับรอสักครู่ครับรอท่านท้าย
มันจะตกใจอืม แบบนี้อยู่ทีละคน
ครับ เป็นผู้แทนพวกเราทุกคนนะครับขอเชิญท่านประเคนสาธุนะครับ ตอนนี้คือผู้แทนพวกเราทุกท่านทุกคนได้ส่วนบุญด้วยกันทุกท่านส่วนพลัง บุญ ครับ ทั้ง9ท่านได้ประเคน เครื่องไทยธรรมเรียบร้อยแล้ว ในลำดับต่อไป พระสงฆ์ที่เจริญพุทธมนต์ทั้ง9รูปบนอาสน์ ก็จะได้อนุโมทนา ประทานกรวดน้ำรับพรครับ ขอกราบพระเดชพระคุณได้ในฐานะประธานฝ่ายบรรพชิตได้กรวดน้ำ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเอนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะปิตปัจจยานุภาเวนะทินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพ เตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตจะสาจยสิทธิตนังลาภังโสติตาพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโหติจยสวาสตวัฏฐาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ก็พระสงฆ์ ได้อนุโมทนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ